อันนี้แค่ออเดอร์ โบรักสีดำ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีฝ่าฝ่าไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่ลม พี่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงดังกลม หลบสายตาคมที่พี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าแล้วลืมดอกหวานขี้ ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ เริ่มคำมันละสัญญาบอกว่าเริ่มคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษาดันแล้วสิขอน้องแต่งงานขึ้นสบายละขอตั้งไปเอาอดสำเนาสำนวนละละมวนหงยังแวว เสียงยังแววละติด <coughs> เสียงยังแววละติด <coughs> คนที่บอกให้โหเป็นวันน้องเสียใจผูกรักไว้โบรักสีดำเล่บ่จดจำเอาละสามแต่สันมัน ถึงวันนัดมาใช่มาเราไม่เห็นหน้าแล้วก็ว่าความฝันจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่เคืองสายตา ว่าน้องสูงแต่จริงแล้วไม่ใช่หรอกนะ ร้อยเจ็ดสิบ มันเป็นเรื่องธรรมดายังจำละคำมั่นสัญญาปาบที่ว่านี้ยังจดจำมองจากบ่อพึกพรม เป็นปมบ่อสีชมพู แต่ใจสนเข้าไว้ทำไมล่ะเป็นบ่อสีดำ ผูกไม่มีทางแก้รักแท้และคงไม่จำ เพียงครึ่งข้อครึ่งคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนค่อยเกินละเมอหาว่าเวคนค่อยเกินละเมอหาว่าเวอกใจเล่ละยามคิดหอนนานสไปถ่าอยู่ใส่นอนบ่ได้ใครรักมันจินน้ำตาลิ้นตกบอนละบอนนอนปอกเลือน เดือนเลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรักกับผ้าเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจปานกลางหัวใจคู่ดูช้ำดูเชิง ของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่น บ่พวกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน หากปนละความเจ็บความช้ำ หากปนละความเจ็บความช้ำบ่รักสีดำทำน้องบางมนทรงขึ้นคนรอกเอาไอ้เกลียงเสียงว่าบ่จะจำน้องมันซ้ำคนเศร้าต่อจอยรักเขาลงคอยหัวใจ กลม มาแล้วมาแล้ว พี่ ของผมครับ เออ พี่ พี่ พูดอ่ะ